สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูออฟนะคะ กลับมาพบกับครูออฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป หนึ่งทับสองค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยมากับแบบฝึกเสริมทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทยเล่มสองเล่มที่เราคุ้นตานี่นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เปิดมาที่หน้า สามสิบสาม ค่ะ พี่กบบอกว่าช่วยกันเรียงคำให้เป็นประโยค แล้วเขียนลงในช่องว่าง และอ่านออกเสียงจ้ะ มาดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง งอขาแม่ อุ้ย ใครเนาะมางอขาแม่ <laughs> เรียงใหม่ว่ายังไงดีคะเด็กๆ แม่งอขา อ่า เก่งมากค่ะ ถ้าเรียงได้ว่าแม่งอขานักเรียนเขียนเลยค่ะ แม่ เขียนให้เต็มบรรทัดเลยนะลูกนะ งอ ขา อ่า เก่งมากค่ะ ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ข้อที่สอง ไฟพ่อก่อ นักเรียนจะเรียงได้ยังไงคะ พ่อก่อไฟ อ่ะ เขียนเลยค่ะ พ่อ ก่อ ไฟ อ่า สวยๆเลยนะคะ ต่อไป มีมะละกอ อา อ่า นักเรียนเขียนได้ว่า อา มีมะละกอ นะคะ นักเรียนเรียงให้มันเป็นประโยค เหมือนที่เรามาโรงเรียนเนี่ยลูก เรียงให้เป็นประโยคที่ยังไงคะ อ่านแล้วมีความหมายนะ อ่า แล้วมีความหมายนะคะ ต่อไปค่ะ ท่อน้ำทำน้า ข้อสี่ ข้อสี่ ท่อน้ำทำน้า ต้องเริ่มด้วยอะไรคะ น้า ใช่ละ ดังๆเลยลูก ดังๆเลยลูก อ่ะ น้า ทำ ทำอะไรลูก ท่อน้ำ นะคะ เราเรียงให้เป็นประโยคที่อ่านแล้ว มีความหมาย ข้อสุดท้าย ขอดูโตชะนี ใครขอดูดี น่าจะเป็นโตเนาะ เพราะว่าโตน่าจะเป็นคน อ่ะ โต อุ้ย คุณครูเขียนไม่สวยอ่ะ ขออนุญาตลบ ถ้าเราเขียนไม่สวยเราลบได้นะลูกนะ ขอ ดู ชะ นี สวยงามมากแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีตกแต่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ต่อไปหน้าที่สอง วันนี้มีแค่สองหน้านะลูกนะ อ่ะ พี่เป็ดบอกว่ามาอ่านเรื่องพร้อมกันแล้วตอบคำถาม ดูซิใครจะอ่านได้เก่งและตอบคำถามได้ถูกต้องบ้าง เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะ คุณครูซูมให้เห็นใกล้ๆเลยเนาะ อ่ะ คุณครูจะมีเลเซอร์ชี้นักเรียนอ่านตามนะคะ มาลา ก่อไฟ ไม่ระวัง ฟังก่อนก็ได้ลูก เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังก่อนเนาะ ไฟไหม้กอไผ่ ใบยอ มะละกอ แม่วัวร้องมอมอ พาลูกและพ่อหนีไป มาลาก่อไฟไม่ระวัง นักเรียนอ่านค่ะ ไฟไหม้กอไผ่ ตามนักเรียนค่ะ ใบยอ มะละกอ แม่วัวร้องมอมอ พาลูกและพ่อหนีไป อ่านเสร็จแล้วเรามาตอบคำถามกันค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าทำไมไฟจึงไหม้ ทำไมเอ่ย จากเรื่องที่อ่านแล้วทำไมไฟจึงไหม้ เพราะว่าใครคะ มาลา ทำไมลูก มาลาก่อไฟ อ่า มาลา ก่อไฟ เรื่องไฟนี้ต้องระวังนะคะเด็กๆ เราจะก่อไฟเล่นเองได้ไหมลูก ไม่ได้นะ เพราะหนูยังเป็นเด็กอยู่ อ่า ถ้ามีเรื่องไฟต้องให้พ่อแม่เข้ามาทำเท่านั้นนะลูกนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ไฟไหม้อะไรลูก ไฟไหม้อะไร ที่เราอ่านเมื่อกี้เนี่ย ไหม้ตั้งหลายอย่างนะครูว่า กอไผ่ อะไรอีก อ่ะ อ่านให้คุณครูฟังด้วยคุณครูจะเขียนนะ กอไผ่ อันนึงละอ่ะ กอไผ่ ไหม้ตั้งสามอย่างอ่ะ ที่จำที่อ่านกัน อะไรคะ เก่งมากค่ะ ใบยอ อันสุดท้ายไหม้อะไรลูก มะละกอ อ่า ไม่น่าสงสารเนาะ ไฟไหม้หมดเลย กอด้วยนะคะ แม่วัวทำยังไงเมื่อไฟไหม้ แม่ แม่วัวทำยังไงลูก แม่วัว ร้องมอมอ พาลูกและพ่อหนีไป ร้องก่อนเนาะ ร้องมอมอก่อน คือแม่ทำหลายอย่างมากเลย แม่เริ่มจากแรกแม่ร้องไง มอมอ อ่า พา ลูก ซูมหน่อยอ่ะ และพ่อ ก็เขียนจากข้างบนนั่นแหละลูก เขียนตามประโยคข้างบนที่หนูอ่านแหละ หนีไป แม่วัวนี่เก่งนะ ปกป้องทั้งลูกทั้งพ่อเลยนะคะ อ่ะหนีไป ปึ๊บ เขียนผิดลบ อ่า ปึ๊บ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายให้นักเรียนเขียนคำที่ผสมสระอ นักเรียนก็หาเลย คุณครูขีดเส้นใต้แล้วนักเรียนเขียนเองนะ เช่น กอไฟ กอไผ่ ใบยอ มะละกอ มอ นักเรียนก็เขียนเลย มีทั้งหมดห้าคำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขียนลงไปในข้อที่สี่ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ หน้าที่ต้องอ่านเนาะ อ่า ขอเป็นหน้านี้ หน้าเดียวพอ ห้าข้อนะคะ หน้าที่ สามสิบสาม เนาะ จะได้ไม่ต้องอ่านเยอะ อันนี้เริ่มอ่านเป็นประโยคแล้วนะ เด็กๆคนไหนที่อ่านคล่อง อ่านทุกวัน ส่งให้ครูทุกวันน่ะ น่าจะอ่าน หน้านี้ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็เสียงน่าฟังแน่นอนนะคะ ยังไงให้นักเรียนอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังหลังจากนั้นส่งคลิปให้คุณครูฟังด้วยนะคะ เหมือนที่ฝากไว้ในทุกวันนะคะ อ่านทุกวันเขียนทุกวันเก่งแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ